ครับวิโรจน์อีกเรื่องหนึ่งที่คนเป็นห่วงกันมากเลยนะครับ เรื่องมาเฟียบ้านใหญ่ครับ ว่าจะกินยาวๆไปไหมครับ
อ๋อพอมีระบบเลือกตั้งแล้วก็มาเฟียท้องถิ่นก็จะได้รับการเลือกตั้งอยู่วันยังค่ำใช่ไหมครับผมคิดอย่างนี้ก่อนครับผมคิดว่าเบื้องต้นเราต้องเคารพในดุลยพินิจและวิจารณญาณในการเลือกของประชาชนก่อนนะครับถ้าประชาชนเลือกคนไหนเราก็ต้องยอมรับการเลือกของประชาชนก่อนครับ ผมคิดว่าเราไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้มากนักเพราะพรรคก้าวไกลเรามีนโยบายในการแก้ไขระบบการเลือกตั้งด้วยนะครับคือในเมื่อการเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งนอกเขตได้การเลือกตั้งท้องถิ่นก็ควรจะเลือกตั้งนอกเขตได้เหมือนกันคนที่ทำงานต่างที่ต่างถิ่นก็ไม่ต้องเดินทางกลับมาครับก็สามารถที่จะเลือกตั้งท้องถิ่นในจังหวัดและในพื้นที่ที่ตัวเองทำงานหรืออยู่อาศัยได้เลยทีนี้ การ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็จะทำได้ยากมากขึ้นอย่างไรก็ตามครับที่ผมบอกว่าผมเคารพในวิจารณญาณและดุลยพินิจของประชาชนก็คือว่าเดี๋ยวนี้ครับพื้นที่ใกล้เคียงท้องถิ่นใกล้เคียงที่อยู่ติดกันครับหรือไม่ติดกันประชาชนก็เปรียบเทียบการพัฒนาครับทำไมที่ที่เราอยู่ถึงพัฒนาได้ล่าช้าในขณะที่พื้นที่ที่อยู่ติดกันท้องถิ่นที่อยู่ข้างเคียงพัฒนาได้อย่างรวดเร็วประชาชนก็จะเรียนรู้ครับแล้วพอวาระถัดไปประชาชนก็อาจจะไม่เลือกคนเดิมก็ได้ครับผมย้ำตรงนี้นะครับหลายคนบอกว่าเราต้องการระบบที่ดี แต่ผมคิดว่าระบบที่ดีกว่าระบบที่ดีคือระบบที่แฟร์และระบบที่ประชาชนได้พัฒนาและเรียนรู้ตามไปด้วยประชาธิปไตยเป็นระบบที่แฟร์ครับถ้าประชาชนเลือกคนแบบไหน ประชาชนก็จะได้รับการบริหารจัดการแบบนั้นแต่พอสี่ปีผ่านไปวาระถัดไปประชาชนจะได้เรียนรู้ครับและประชาชนจะมีโอกาสในการเลือกใหม่และนี่ก็คือการพัฒนาไปด้วยกันระหว่างพื้นที่และก็ประชาชนโดยที่เราเชื่อมั่นในดุลยพินิจของประชาชนเหนือสิ่งอื่นใดครับ การเลือกตั้งไม่ใช่แค่คำตอบครับแต่สิ่งที่ต้องมาควบคู่กันก็คือการตรวจสอบและความโปร่งใสผมเชื่อว่าถ้า เราปรับปรุงให้การเปิดเผยข้อมูลเป็นไปด้วยความโปร่งใสมากขึ้นประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบติดตามความคืบหน้าในการผลักดันนโยบายของนายกจังหวัดหรือว่าผู้ผู้บริหารท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้งทีนี้แหละครับ การทุจริตคอร์รัปชันก็จะทำได้อย่างจำกัดมากๆและนี่คือวิธีคิดของเราครับไม่ต้องกลัวบ้านใหญ่ครับผมเชื่อในดุลยพินิจของประชาชนครับ